สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกันวันนี้วันที่ 17 ธันวาคม 2566 17 นาฬิกาเศษๆนะครับ แจ้งข่าวพี่น้องชาวนาครับพรุ่งนี้วันที่ 18 ธันวาคม 18 ธันวาคมนะครับพรุ่งนี้ ธ.ก.ส.มีการโอนเงินไร่ละพัน ให้กับชาวนา ในกลุ่มที่ตกหล่นนะครับ ที่ยังไม่ได้รับการโอนเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึง 2 ธันวาคมใครไม่ได้รับการโอนในช่วงนั้นเพราะว่าตกหล่น ก็ โอนพรุ่งนี้ครับโอนพรุ่งนี้ 18 ธันวาคม มีจังหวัดใดบ้างไปดูครับ 18 ธันวาคมนะครับ ธ.ก.ส.โอน ภาคกลางครับ 20,425 รายก็มีจังหวัดชัยนาท นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทองครับ อ่างทองด้วยนะครับ ภาคตะวันตก 40,531 ราย มีจังหวัดกาญจนบุรี นครปฐม ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาคร สุพรรณบุรีครับ ภาคตะวันออก 30,097 รายครับ มีจังหวัดจันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ตราด นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง สมุทรปราการ สระแก้วครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน 180,666 รายครับ มีจังหวัดกาฬสินธุ์ ขอนแก่น นครพนม บึงกาฬ มหาสารคาม มุกดาหาร ร้อยเอ็ด เลย สกลนคร หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานีครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 100,000 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง 177,048 รายครับ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ ยโสธร ศรีสะเกษ สุรินทร์ อำนาจเจริญ อุบลราชธานีครับ ภาคใต้ตอนบนครับ มีจังหวัดกระบี่ ชุมพร พังงา ภูเก็ต ระนอง สุราษฎร์ธานีครับ ภาค ใต้ตอนล่างครับ จังหวัดตรังครับ จังหวัดนครศรีธรรมราช นราธิวาส ปัตตานี พัทลุง ยะลา สงขลา สตูลครับ ภาคเหนือตอนบนครับ 129,000 กว่ารายนะครับ มีจังหวัดเชียงราย ภาคเหนือตอนบนนะครับ เชียงราย เชียงใหม่ น่าน พะเยา แพร่ แม่ฮ่องสอน ลำปาง ลำพูนครับ ภาคเหนือตอนล่าง 93,247 ราย มีจังหวัดกำแพงเพชร จังหวัดตาก จังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดพิจิตร จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ จังหวัดสุโขทัย จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดอุทัยธานีครับ กรุงเทพ 4,664 ราย รวมโอนทั่วประเทศในวันที่ 18 ธันวาคม ก็คือวันพรุ่งนี้ 688,013 ราย พี่น้องชาวนาจะได้รับเงินครับ ไร่ละพันครัวเรือนและไม่เกิน 20 ไร่ สูงสุด 20,000 บาทครับ อย่างไรก็ตามนะครับ สำหรับชาวนา ที่เงินไม่เข้าในวันพรุ่งนี้วันที่ 18 ธันวาคม ก็ยังมีโอนรอบต่อไปอยู่นะครับโอนวันไหนจะนำข่าวมาบอกอีกครั้งนะครับ ตรวจผลการโอนได้ที่ลิงก์คอมเมนต์แรกใต้คลิปนี้ครับกดเข้าไปตรวจ แล้วก็ใส่เลขประชาชน 13 หลัก นะครับแล้วก็กดตรวจนะครับ ถ้าเงินเข้าบัญชีแล้วสถานะการโอนเงินจะเป็นโอนเงินสำเร็จพรุ่งนี้ 18 ธันวาคมก็ลองตรวจผลโอนดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ